สวัสดีครับ วันนี้มาทำการแสดงอยู่ที่ บ้านโนนทันสามหมอครับ ดอนตะปูครับ เป็นงั้น เดี๋ยวผมสิมาเซตระบบ เปิดข้าง ตอนนี้เปิดหัวไปแล้ว อันนี้ก็คือเอาบานหน้าออก รีโมทกดครับ ไอ้ชั้นเอาผ้าขึงคือเก่าเด้อถ้าเทียบฝนมันตกแห้ง ผ้าปิดคือเก่า ทั้งหน้าทั้งหน้าทั้งหน้าทั้งหลังเลย
เราวนไปมาตลาด
เดี๋ยวเงามาค้ำตีนสร้างผมมา เอาไม้มาห้องเลยใส่ไม้ห้องเลย
ขี่มอเตอร์ไซค์เอาไฟ ที่เป็นตัวตั้งบ้านข้างหลังไม่มีไฟที่เดิม อ๋อบ่มีไฟอยู่ ใส่สปอตไลท์ก็ได้เดียวนี่วะก็จะมาเอาก็ได้
มีอยู่ครับพี่มีไฟอยู่ครับ
เปิดได้
อยากกินหมูกระทะ เดี๋ยวจะขึ้นไปเอาพื้นนักดนตรีออกมาครับตอนนี้ สิมีพื้นสั่นออกไปอีกครับ เดี๋ยวผมขอกดข้างหน้าขึ้นอีกก่อน ผมจะเอาพื้นออกครับวันนี้ พื้นออก เหมือนแล้วครับหลังจากที่ วางมันเปิดไว้นะครับรีเลย์มันบ่ทำงาน มันวุ่นกันแบบมันสิทำงานอีกว่ารีโมทผมเนี่ย รีโมทผมเนี่ยมันสิทำงานบ่ ผมสิกดหัวลงกันเนี่ยหมวกลงกัน เรียบร้อยอ๋อลงอยู่ครับ ทำงานละรีเลย์ทำงานละ เดี๋ยวสิเปลว หลังเขาครับเปลวตัวหลังหมุนเขา ท้าย อยู่เส บ่มีเจ็บแล้ว ถ่าย เอาถ่ายเข้าไป นี่ครับต้องกดค้างไว้ครับ เรียบร้อย วันนี้ก็ต้องเอาหนาลงครับ ต้องทาให้เขาหนักลงรถก่อน เดี๋ยวหากันหน้า เข้า หน้าเขาอะคือบานเวทีบานใหญ่ครับ นี่ครับกำลังเข้ามากำลังลงมา กำลังลงครับ แล้วก็ต้องทาเพิ่น เก็บของก่อนบนรถแล้วก็จังสิสไลด์อันพื้นนักดนตรีเข้ามา แล้วก็จังปิดอันนั้นลงก็คือเรียบร้อยแล้วก็เหลือเข้าสร้างครับ อีกอย่างหนึ่ง อันนี้ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไม่รับมึงไปด้วยเลย เดี๋ยวมื้ออื่นกูปล่อยมึงอย่างเลย เอาลงกดลง มึงอะกูเอาลง บ้านนั่นก็ใส่เป็นให้นมมือ เรียบร้อยแล้วครับเหลืออีกอันนึงคือตีนสร้างครับตีนสร้างต้องถ่านักดนตรีลงหมดก่อนครับจังสิพากันเอาขึ้นครับ เพราะต้องเอามันค้ำรถไว้ก่อนเพราะ รถมันเป็นอันยิง ถุงลมนะครับเพราะว่าผมอีกอันนึงอ่ะผมบ่ทันสตาร์ทรถลมมันบ่ทันมี อันนี้หัวหน้าครับ อันนี้ใครเอ่ย อ๋ออันนี้ไอ้แหวงครับ
แม่ว่าครับแม่
นะครับติดตั้งลงมา
มือนะครับที่มือผมพามาให้ มันนี่เงินผมหมดแล้ว
เศร้าดอกเศร้าแล้ว
เอาแน่ไม่มีใส่แล้ว สีเบียร์หมดแล้ว
เอาดอก
เอาก่อนละเอามาให้มือ เอามาให้พี่มาให้
ไม่มึงยังอ้วนอ้วนมึงแอบเฟซอะไรไปไหม
ฮะ
มึงแอบเฟซอะไรไป
เจ้าตัวแอดมากนะ
เป็นโอ้ยสอ่อนนะพอ
อ๋อข่อยตัวเป็นคนอันส่งในกลุ่มเจ้าไปเรียนเบิ่งเด้อ
เอาบ่
เออ
เอาเสียขาวให้เด้อ
แม่นเจ้าแท้ไม่ตามข่อยวางสิล่ะ
หนาล่าเว้ยเด็กคนที่ตาม11,000เนาะ
เสียขาวอีใส่เสียนั่นเตะบานสวนนะ
ไม่ ขนม
โอ้ย อีใส่เสียเตะบานสวนไหม
ย่างกายทวนเหรอบ่บักอามไก่สั้นเลยว่าหันไปบักอาม
เป็นหยัง
กินยาสูบ ยังอีกทวนเราเนี่ยไอ้สั้นไม่ใช่ว่าหันไปบักอามเนาะเดี๋ยวสองคนอีก
นี่เดี๋ยวผมมัน
อามว่าบักอามไม่มี
ถ่ายเก็บของแล้วกันนะเดี๋ยวผมมาถ่ายแป๊บนึง
เอามาสูบยาได้ไอ้
นะ
เอามา
หลังจากที่เพิ่นลงไปเบิดแล้วครับเดี๋ยว ผมสิเอาพื้นมันสิเป็นคำว่าพื้นครับ พื้นกดพื้นเขาครับ เดี๋ยวผมต้องไปเอามอนิเตอร์ออกกันเดี๋ยวมอนิเตอร์ทำดี เอามอนิเตอร์กันนะ มันตำบีมนั่น เอา กดบ่เข้าซ้ำมาเนี่ย ไอ้ว่าขึ้นมาเหยียบกดบ่เข้าเลย
เริ่มเสียไฟ แล้วเสีย
บ่ติดเหรอ
ที่มีแล้วถอดดูแม่เลย
แล้ว
ได้แล้วไอ้อ้อมาแล้ว เอาผมกดมาหันนี่มาแล้วไหม บ่มาแล้ว เออ พอแล้ว
ถึงแล้วปะ
แม่น
เดี๋ยวคุณเอา
เดี๋ยวจะตื่นหลังครับบัดนี้ หลังก็คือตัวนี้
รีเซ็ตรีโมทไหม ว่าเกมือแล้วถอดออกนั่นดิ วันนี้ผมมาเห็นปุ๊บเอ้าดอกลืมเสียบ
เรียบร้อยครับ
เอ็ออกเสียบนี่
เดี๋ยวสิไปเอาตีนสร้างขึ้นครับบัดนี้
ที่สร้างก็แต่
ตีนสร้างอยู่น้ำสร้าง
ตัวบันได เรื่องเนี่ย นั่นไง
แต่ว่าขอไปสตาร์ทรถปั่นลมจักหน้อยก่อน ต้องมาสตาร์ทรถ ปั๊มลมครับ นี่คือเสียวตีนสร้างขึ้น เท้าครับเขียนว่าเท้า ลูกศรชี้ขึ้น เช็คเบิ่งครับว่ามันขึ้นสุดไป ขึ้นสุดแล้วครับก็เก็บเฉียง ทางนี้กันครับแต่สิมาเก็บเฉียงกัน แล้วก็มื้ออื่นไปทำการแสดงอยู่ที่ สตึกครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกลับบ้านครับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ